ณบ้านนอก Organic Farm Stay นะครับเป็นสถานที่ที่เราอยากให้ เพื่อนๆมาได้แบ่งปันความฝันกันนะครับแต่วันนี้ณบ้านนอก Organic Farm Stay ของเรานะครับทำให้ความฝันเนี่ยเป็นความจริงได้ด้วยแรงกายแรงใจนะครับและด้วยองค์ความรู้ที่เราได้ไปอบรมไปศึกษาเล่าเรียนมาครับผมปัจจุบันครับเราณบ้านนอกก็ร่วมกับกลุ่มป้าๆนะครับ ป้าๆจะมีความรู้ในเรื่องของการทำสมุนไพรครับ ส่วนเราอะครับเราไม่มีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรแต่เรามีสถานที่ในการที่ให้ป้าๆได้เอาสินค้าได้เอาผลิตภัณฑ์ได้เอาความรู้ที่ป้าๆไปเรียนมาจากโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยได้มาใช้กับสถานที่เราคือเรามา matching กันครับแล้วจัดตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา ในเรื่องของการบริการให้ในการอบสมุนไพรสปาสุ่มไก่และนวดแผนโบราณ เราทำกิจกรรมเนี่ยเราเป็นท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนเนาะโดยที่ป้าๆเนี่ยจะไม่ได้ไม่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเลยเราให้ป้าๆมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเราก็มีความภาคภูมิใจในการสร้างอาชีพใหม่ๆแล้วก็มีการสร้างกิจกรรมนะครับ แล้วก็การพัฒนาในชุมชนมากขึ้น สำหรับณบ้านนอกของเราก็ยังมีเกษตรคาเฟ่นะครับซึ่งเป็น คาเฟ่ที่เราเอา ผลผลิตจากในฟาร์มของเรานะครับขึ้นมาทำ แปรรูปเป็นอาหารเพื่อให้บริการกับลูกค้าที่มาเที่ยวคาเฟ่ของเรานะ เราเชื่อได้ว่าวันนี้ลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านเราหรือมาพักที่ฟาร์มสเตย์ของเราเนี่ย คุณจะได้รับประทานอาหารที่เป็นออร์แกนิก 100%